สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับมานะคะ สู่รายการ Talk About ดวงดีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ธีร์เช่นเคยนะคะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนลงกันไหม
อ่าได้
อะไรปกติเราก็ดูแบบโหราศาสตร์กัน
ค่ะ
นะตัวเลขปวดหัว
อ่า
นะหลายๆคนเรียกร้องมาแบบว่าเอาแบบว่าสบายๆอาจารย์อะไรเงี้ย
ได้ได้
ไม่ต้องไปซีเรียสเลยงั้นเราสำหรับเดือนกุมภา
อืม
เราดูกันทุกราศีเลย
อ่าแล้ววันนี้เราจะ
นะเริ่มตั้งแต่ราศีเมษเลยเดือนเฉพาะเดือนกุมภาอย่างเดียว
โอเค
เดี๋ยวน้องกิฟจะเป็นคนจับไพ่นะของทุกราศีเลยนะเซนส์ดีอยู่แล้วสบายสบายชัวร์
อ่ะ ได้ <laughs> โอเค ซึ่งวันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีกันใช่ไหมคะอาจารย์ธีอืม
อืม นะ วันนี้เราใช้ไพ่พระพิฆเนศวร
โอ
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์
้ โอเค
อ่างั้นเดี๋ยวน้องกิฟจะจับไพ่สิบสองใบและดูยาวเลยของแต่ละราศี
ค่ะ โอเค ขอเป็นตัวแทนให้ทุกราศีนะคะ มาเลยค่ะ
อ่ะ
เริ่มจาก
โอเค
ราศีแรก
ราศีเมษเอาราศีเมษเลยอ่ะ
ราศีเมษค่ะ และนี่ก็คือไพ่ทั้งหมดของราศีเมษที่กิฟจับขึ้นมาให้นะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มดูทีละเรื่องกันเลยนะคะ
อ่ะ
ให้อาจารย์ธีร์เป็นคนบอก ขอเริ่มที่เรื่องการงานของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์กันก่อนเลย
นี่ดาวการงานอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
การงานของชาวราศีเมษได้ไพ่เจ็ดเหรียญ
เจ็ดเหรียญ
เขาคิดละเหมือนกับว่าในช่วงเดือนนี้เขาอาจจะคิดวางแผนที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆหรือวางแผนที่เอาเงินเก็บออกมาใช้อ่ะ
อืม อ่า
บางคนที่แบบตกงานอยู่ช่วงโควิดอ่ะก็ต้องใช้เงินของตัวเองอ่ะนะ
อ่า อ๋อ
เหมือนกับว่าต้องใช้แต่ทีนี้แผนการที่เขาจะคิดจะทำงานของเขาเนี่ย
ค่ะ
เรายังมองว่าอย่าเพิ่งไปลงทุนทำอะไรดีกว่าไหม
ค่ะ
คือใช้เงินที่พอจะมีอยู่ไปก่อน
อืมอืม
นะหรือว่าลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรอยู่ก็เอาแบบพอดีพอดี
อ่า
อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมากมายนะในเรื่องของการงาน
ลดรายจ่ายอะไรอย่างนี้ไปก่อน ให้ให้พยุงไว้ได้ในช่วงนี้ก่อน
อืม ใช่ใช่ใช่นะในเรื่องของตรงนี้แต่ทีนี้ตัวเนี้ยแล้วเงินเนี่ยก็มาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นศัตรูเขาหรือตกปัญหาหนี้สินเนี่ย
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ
มาเต็มเลย
โอ
เนี่ยเก้าเหรียญเลยอยู่ในตำแหน่งศัตรูพระพิฆเนศบอกชิวละไกวเปเลยไกวเป
้ อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่ต้องแบบเก็บเงินเก็บหอมรอมริบเอาไว้จะลงทุนทำอะไรในเรื่องของงานเนี่ยยังมองว่ายังไม่ค่อยจะ
อืม อืม
smooth สักเท่าไหร่ชาวราศีเมษนะ
โอเค โอเค อ่ะ การงานการเงินผ่านไปละ ความรักเป็นยังไงบ้างคะ
ความรักของชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
ค่ะ โอ
ถือ้มีดเลยเห็นไหม
โอ้ ค่ะ
นะองค์พระพิฆเนศท่านถือดาบเลย
ค่ะ
มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดในเรื่องของการงานการเงินที่มันไม่สมประกอบไม่สมหวังสักเท่าไหร่มันก็เลยอาจจะต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะทำให้เกิดความรักก็เกิดอาจจะแบบว่ามีปัญหากันอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ก็คือผลพวงมาจากเรื่องการงานการเงินเนี่ยแหละ
นะ ใช่ทำให้มีปัญหาแต่ว่าไม่เป็นไร
อ่า
นะเขาบอกว่าให้อยู่นิ่งๆเอาไว้
ค่ะ อืม
ปัญหาเนี่ยความรักเนี่ยเกิดมาจากครอบครัวด้วยนะ
ค่ะ
นี่ไงมันโยงมาถึงเนี่ยครอบครัว
อ๋ออันนี้คือโซนของครอบครัวเรื่องครอบครัว
ใช่ในเรื่องของครอบครัวด้วยอาจจะแบบว่าคุยกันไม่ค่อยจะเข้าใจ
อืม เออ
หรือว่าทางบ้านมีปัญหากันก็เลยทำให้ความรักอาจจะเกิดมีปัญหาด้วยได้นะ
ค่ะ โอเค แล้วสุขภาพล่ะคะเป็นไงบ้าง
สุขภาพของชาวราศีเมษอะนะในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของเจ็บหัวใจอาจจะมี
ค่ะ ค่ะ อ่า อกหักอย่างเงี้ยเหรอเหรอ
เออประมาณนั้นไม่ไม่อกหักอาจจะทุกข์ใจเรื่อง
อ๋อ
แฟนก็ได้
อ๋อ โอเค โอเค
มัวจะไปจับผิดอะจับผิดแฟนมีกิ๊กมีอะไรใน
อ๋ออ่าอ่าค่ะ
ช่วงที่โควิดมาอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่า
ค่ะ ไม่ค่อยได้เจอกัน
ใช่หรือเจอกันอยู่ก็จะหาเรื่องพูดง่ายหาเรื่องก็อย่าไปหาเรื่องเยอะเออ
อืม อ๋อ โอเค โอเค
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นสุขภาพของเขาก็อาจจะแบบว่าอาจจะมีอาการแบบเจ็บหัวใจหรือโรคภูมิแพ้
ค่ะ อืม อ๋อ
ช่วงนี้ก็มีมีเสี่ยวส่วนนะภูมิแพ้มันก็เกี่ยวกับอากาศป่ะ
ค่ะ ใช่ใช่อืม
เออเนาะ งั้นยิ่งชาวราศีเมษตัวเองมาอยู่ตรงนี้ด้วยดาวดาวตัวเองอะดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะมันก็อาจจะแบบว่าในช่วงกุมภาเนี่ยอาจจะมีอาการแบบว่าเออคิดมากวิตกเรื่องเงินเรื่องทองอย่างนี้ไง
อืม อื ม อาจารย์ที่มีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับดวงของชาวราศีเมษอีกไหมคะ
คือโดยสรุปแล้วในช่วงนี้ของชาวราศีเมษเนี่ย
ค่ะ
เราก็บอกว่าอาจจะยุ่งยุ่งหน่อยไม่ว่าจะสภาวะเรื่องการเงินอาจจะมีความยุ่งวุ่นวาย
อืม ค่ะ
นะบางคนเนี่ยหนี้สินอะไรเนี่ยพวกจ่ายบัตรเครดิตอาจจะต้องเลื่อนหรืออาจจะ
เออ
ต้องใช้จ่ายเยอะมากเป็นพิเศษเนาะเลยทำให้กระเทือนหลายๆเรื่องการงานคิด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 ฉันจะทำอะไรดีจะลงวางแผนไงช่วงนี้มันอาจจะวุ่นวายหน่อย
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะก็ บอกเป็นทริคว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรมากมายค่อยๆใจเย็นในการที่จะลงทุน
ค่ะ โอเค
นะประมาณนี้มากกว่านะสำหรับชาวราศีเมษ
โอเค ราศีเมษผ่านไปแล้ว เดี๋ยวถัดไปเป็นราศีอะไรคะอาจารย์วันนี้นะคะ
มีชัยในวันนี้
ดวงทั้งหมดในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆราศีก็เราก็ได้อธิบายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม อืมอืม
คลิปหน้าเราจะมีการดูดวงหรือว่าดูไพ่ยิปซีอะไรอีกใช่
ดูแบบไหนดี เราก็ดูก่อนว่า
ใครอยากได้อะไรบ้างก็คอมเมนต์มาได้เลย
ใช่เม้นมาเม้นมา อยากจะดูแบบโหราศาสตร์
ค่ะ
อยากจะดูโหงวเฮ้ง
อืม
อยากจะดูฮวงจุ้ย
ค่ะ
หรืออยากจะไปเที่ยวกับน้องกิฟต์
ค่ะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
<laughs> รายการท่องเที่ยวมี
แต่ก่อนที่จะคอมเมนต์ขอกดไลค์กับ subscribe ให้เราก่อนนะคะ
ใช่ นะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ
เพราะคลิปเรายาวนะวันนี้เราทำคลิปแบบยาวสุดแล้ว
ใช่ ใช่ เพราะอยากให้ทุกคนได้แบบละเอียดสุดๆที่เราจะทำได้ในคลิปนี้นะคะ
อืม
ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับรายการ Talk About ดวงดี แล้วก็อาจารย์ธีร์นะคะ
ใช่วันนี้นะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย